Cherprang TV
สวยงามค่ะสำหรับสีน้ำเงิน เอ๊มีน้องคนไหน นี่มีเอวาด้วย เอวา สีม่วงใครอยู่สีม่วงใครอยู่สีม่วง ห้องน้องชะปาง ห้องน้องชะปาง <laughs> อยู่สีม่วง อ้าวเฟย่าอยู่สีม่วง ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ มาแล้ว โอ้โหเพลงอะไรเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่ ไม่ <laughs> รู้ว่าวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันกีฬาสีของน้องเฌอปรางนะคะ ปีนี้น้องเฌอปรางอยู่อนุบาลสองแล้วใช่ไหมอ่า ได้เสื้อมาใหม่อยู่สีอะไรลูก สีม่วง เดี๋ยวเราจะไปตั้งขบวนพาเหรดเพื่อเดินพาเหรดกันเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีแข่งขันกีฬาสี แต่ตอนนี้น้องเฌอปรางต้องไปเตรียมตัวเพื่อไปเดินขบวนพาเหรดก่อน โอเค น้องเฌอปรางพาเพื่อนๆไปเลย นี่ตอนนี้แม่หนูก็ได้พาน้องเฌอปรางมาเข้าแถวเพื่อเตรียมตัวเดินขบวนพาเหรดนะคะ วันปีนี้จะมีทั้งหมดสามสีก็จะมีสีน้ำเงิน นี่สีน้ำเงินค่ะสวยมาก แล้วก็มีดรัมเมเยอร์ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมีสีม่วง นี่สีม่วงของน้องเฌอปรางค่ะ ว้าว สวยมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีสีเหลืองอีกหนึ่งสีนะคะ คุณผู้ชม นี่เด็กๆดูนะ ว้าว สวยๆกันมากเลย นี่ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเตรียมตัวตั้งขบวนนะคะ คุณครูก็เตรียมพร้อมแล้ว นี่โอ้สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ สวยงามค่ะสำหรับสีน้ำเงิน เอ๊มีน้องคนไหน นี่มีเอวาด้วย เอวา <laughs> เอวาอยู่สีน้ำเงินเหรอลูก อืม ต่อไปก็จะไปถ่ายสีม่วงของน้องเฌอปรางนะคะ นี่สีม่วง โอ้โหสีม่วงเยอะแยะเลย มีวายุด้วยนี่ สีม่วงใครอยู่สีม่วงใครอยู่สีม่วง ห้องน้องเฌอปราง ห้องน้องเฌอปราง <laughs> อยู่สีม่วง อ้าวเฟย่าอยู่สีม่วงบุกี้ก็อยู่สีม่วงเหรอลูก โอ้บุกี้ก็อยู่สีม่วง อันนี้เป็นห้องน้องเฌอปรางนะคะ อืม มีจับมือด้วย จับมือด้วย น้องเฟย่าขอจับมือ <laughs> ค่ะ สีม่วงของน้องเฌอปรางค่ะ โอ้โหดรัมเมเยอร์สวยมาก แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปซูมดูใกล้ๆว่า มีใครอยู่สีเหลืองบ้าง ไปกันเลย นี่ค่ะ โอ้สีม่วงดรัมเมเยอร์เป็นผู้ชายนำขบวนเลยนะคะเนี่ย ว้า ว ห้องน้องเฌอปรางมีใครอยู่สีเหลืองบ้างนี่ แม่เห็นแล้ว มีน้องเล็กนี่หนึ่งคนที่แม่หนูจำได้ว้าวสีเหลืองนะคะเด็กๆรอขบวนของพี่ๆนะคะ จ๋า จ๋า นี่น้องเล็กเรียกแม่หนูละโอเคเดี๋ยวรอขบวนพี่ๆมานะตอนนี้ขบวนพาเหรดของรุ่นพี่ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็ยังมีขบวนของน้องๆรออยู่นะนี่เดินมาแล้วค่ะ ไปแล้วไปแล้วค่ะนำขบวนไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีน้องๆเดินตามขบวนไปนะคะ ปีนี้มีอยู่สามสีค่ะ ไปแล้วค่ะ มีโรงเรียนมารีรักษ์ มีกีฬาสีกีฬานักเรียนประจำปีสองห้าหกเจ็ดครั้งที่ยี่สิบเจ็ดค่ะสวยงามมาก ว้าววันนี้น้องแต่งชุดไทยสีน้ำเงินค่ะ ปีนี้ไม่มีสโลแกนมีสโลแกนหรือเปล่าเนาะสีน้ำเงินสีน้ำเงินดอกเด นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชม เด็กๆดูนะนี่น่าจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่า สวยมากเลยค่ะ ว้าวแล้วก็มีเกี่ยวกับการอนุรักษ์นะคะเกี่ยวกับการขยะการทิ้งขยะร่วมใจกันปลูกต้นไม้ค่ะเด็กๆแยกขยะด้วยนะคะ นี่ค่ะเดินไปแล้วสีน้ำเงินเดินนำไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ นี่รุ่นน้องก็กำลังเดินตามมาเลยกำลังรวมขบวนมาเลยค่ะเด็กๆเด็กๆก็กำลังเดินนำมาแล้วนำทีมโดยครูตาย <laughs> นำทีมโดยครูตายค่ะ ห้องอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งนะคะนี่ค่ะ สีน้ำเงินค่ะไปแล้วค่ะเดินเลยค่ะเด็กๆเดินเลยสวยงามมาก ว้าวสีน้ำเงินเดินแล้วค่ะ เดินเลย <laughs> เดินเลยค่ะเดินขบวนกันไปแล้วผ่านไปด้วยสีน้ำเงินนะคะทีนี้ก็จะมารอคิวก็คือสีม่วงค่ะนี่สีม่วงรออยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวรอพี่ๆสีม่วงมาอีกนะคะอ่าสีม่วงมารอขบวนของพี่ๆสีม่วงตรงนี้ก่อนนะคะ นี่แล้วก็มีคนจัดแถวโดยครูปอนค่ะ <laughs> ครูปอนเป็นคนจัดแถวนะคะนี่ค่ะเฮ้ยเรามาหาน้องเฌอปรางกันดีกว่าว่าน้องเฌอปรางอยู่ตรงไหนอ่าสาลี bye <laughs> bye เพื่อนๆก่อน bye bye อ่านี่น้องเฌอปราง สีม่วงต้องรอก่อนนะคะเราจะรอขบวนของสีม่วงใช่ไหมใช่ไหมคะ อ๋อ เฌอปราง อันนี้ ขอขยับที่เช โอเค นี่แล้วก็ เป็นทีมสีม่วงมาแล้วค่ะ พี่ๆใส่ชุดไทยได้สวยมากอ่าสโลแกนของสีม่วงปีนี้คือม่วงซ่า ม่วงซ่าอะไรเนี่ยแม่หนูอ่านไม่ออกม่วงซ่าอะไรลูก
ซาบ้าพลังค่ะ
โอเคม่วงซ่าบ้าพลังว้าวปีนี้สโลแกนของสีม่วงคือม่วงซ่าบ้าพลังนะคะแล้วก็ตามด้วยเด็กๆนี่น่ารักมากอืมนี่เป็นกองเชียร์ของสีม่วงค่ะ ไปเลยปีนี้ก็แม่หนูก็ได้มาถ่ายเป็นขบวนพาเหรดนะคะเป็นคลิปแรกที่แม่หนูมาถ่ายเลยก็มีการตกแต่งใหม่อู้สวยงามกว่าปีที่แล้วเยอะเลยละค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะขบวนพาเหรดของสีม่วงไปแล้วก็คือการต่อต้านยาเสพติดนะคะนี่ โอเคค่ะขบวนสีม่วงเริ่มเคลื่อนขบวนไปแล้วนะคะสำหรับสีม่วง ไปเลยค่ะ นี่มีโทษของยาเสพติดเยอะแยะเลยนะคะที่เด็กๆก็ควรรู้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทีมของนักกีฬาสีม่วงค่ะไป เดินเลยเด็กๆเดินเลยค่ะ เสร็จแล้วสีม่วงแล้วก็จะต่อด้วยขบวนของเด็กๆนะคะนี่ อุ้ยมีทีเด็ดโอ้โห มีรถคันนี้ด้วย มีรถเข็นด้วย อ่าทีนี้ก็จะเป็นของน้องอนุบาลสีม่วงค่ะ อ่านี่ตามเสียงกลองไปเลยค่ะ ไปตามพี่ๆสีม่วงไปเลยค่ะ อืมและนี่ก็เป็นครูของ คุณครูห้องน้องเฌอปรางนะคะก็คือครูต่ายกัญญาพัฒน์ค่ะนำทีมสีม่วงเหมือนกัน bye bye ค่ะเฌอปรางสาลี bye bye ไปเลยค่ะ ไปเดินเลยค่ะเด็กๆไปต่อไปก็ยังเหลืออีกหนึ่งสีนะคะนั่นก็คือสีเหลืองค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมารอ อ่าขบวนพาเหรดของสีเหลืองอีกหนึ่งสีนะคะ สีเหลืองมาแล้วค่ะอุ้ยชุดไทยเขาใส่เป็นชุดสีทองเลยค่ะนี่สีเหลืองทองอร่ามมาเลยสวยงามมาก เอ๊ไปแล้วค่ะสีเหลืองสีเหลืองดีเจนอ๋อเป็นภาษาโคราชนะคะสีเหลืองดีเจนอ๋อ ตั้งขบวนนิดนึงนะคะ สวยงามค่ะสำหรับเด็กๆเดินขบวนพาเหรดปีนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องๆใส่ชุดไทยกันนะ สวยงามมากไปแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเชียร์ลีดเดอร์นะคะสวยงามมากค่ะเชียร์ลีดเดอร์ตัวเล็กๆนะคะ สวยงามจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็น้องๆก็จะแต่งเป็นชุดไทยนะชุดไทยผ้าไหมดีหมี่โคราชนี่ก็จะมีคำขวัญของเมืองโคราชนะคะเมืองหมี่ก้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินดาดเกวียนนี่แม่หนูก็ยังจำได้นะ <laughs> แล้วก็รอขบวนเคลื่อนทัพของสีเหลืองค่ะ สวยงามกันทุกคนเลยนะคะปีนี้เด็กๆใส่ชุดไทยได้สวยมากนี่ค่ะ ไปแล้วค่ะแล้วก็มีทีมนักกีฬานะคะอยู่ด้านหลังนี่โอ้นักกีฬาตัวจิ๋วเยอะแยะเลยโอ้สีเหลืองนักกีฬาเยอะมากป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องขบวนข้างหน้ากันเลยนะคะ นี่ก็อันนี้ก็จะเป็นทีมของสีเหลืองนะคะนี่ของเด็กๆค่ะน่ารักมากเลยว้าว นี่ค่ะ ก็จะมีน้อง คนนี้ชื่ออะไรนะไม่หนูจำไม่ได้ <laughs> ออนิวหรือเปล่าใช่ออนิวไหมออนิวไหม หนูชื่ออะไรคะ อ๋อน้องเนมกับน้องใบบัวอ๋อหนูจำได้แล้วนี่แล้วก็มีน้องเล็ก อ๋ออยู่ห้องเดียวกันกับเฌอปรางด้วยใช่ไหมใช่ไหมคะโอเคค่ะนี่ โอเคค่ะนี่ทีมสีเหลืองนะคะเราก็จะรอเคลื่อนขบวนไปอยู่สนามกีฬาค่ะเดี๋ยวตามน้องเฌอปรางไปเลย นี่มาแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมว้าว ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับสีม่วง ไปแล้วค่ะเฌอปราง ไปแล้วค่ะ ตามด้วยสีเหลืองค่ะ ไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์นะคะ น้องๆใส่ชุดไทยกันได้สวยงามมากเลยผ้าไหมดีนี่น้องๆถือผ้าไหมนะคะคุณผู้ชม ไปค่ะ ต่อด้วยทัพนักกีฬา เดี๋ยวแม่หนูจะถ่ายลงอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาฝากเพื่อนๆเด็กๆทุกคนติดตามชมด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามกันที่สนามใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะกำลังรอท่านประธานมาทำพิธีเปิดงาน กรีฑาครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ของโรงเรียนมารีรักษ์อยู่นะคะโอเคค่ะ
พร้อมๆกันนะครับ
อ่าตอนนี้ก็เป็นการจุดพลุกระดาษนะคะสำหรับการร่วมพิธีการเปิดนี่ว้าวสวยงามมากเลยค่ะ อืม มาแล้วค่ะพิธีกล่าวเปิดงานเสร็จแล้วโอ้ สวยงามมาก เดี๋ยวเด็กๆก็จะเดินขบวนพาเหรดอีกหนึ่งรอบนะคะ
โรงเรียนนะคะกำลังจะเคลื่อนขบวนผ่านหน้าท่านประธานพิธีนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนขบวนนะคะ
เพื่อนำคณะสีทั้งสามสีออกจากสนาม และเข้าสู่อัฒจันทร์เชียร์ค่ะ
มาแล้วค่ะเพื่อนำคณะสีเข้าสู่อัฒจันทร์เชียร์นะคะ ขบวนพาเหรดของเราเริ่มแล้ว
ค่ะและขบวนที่ตามมานะคะ ได้แก่ขบวนสีน้ำเงินนะคะ ภายใต้แม่สีตีนะคะคุณครู